เพราะข้อต่อและกระดูกคือโครงสร้างหลักของร่างกาย เพื่อให้เราสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุข แต่เมื่ออายุมากขึ้น โครงสร้างหลักนี้ก็ต้องเสื่อมไปตามกาลเวลา ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงของรูปร่างและการใช้ชีวิตประจำวัน ช่วยดูแล ยับยั้ง ฟื้นฟู ป้องกัน และเสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูกและข้อ ด้วยไวตาเนเจอร์พลัส Black Sesame Oil ประสานสามพลังประสิทธิภาพสูงสุดเพียงวันละหนึ่งเม็ดช่วยให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่ในทุกช่วงเวลา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่รายการ Health Check สุขภาพดีมีให้ทุกวันครับ
ใช่ค่ะ พูดถึงเรื่องของสุขภาพ วันนี้เรามาเช็คสุขภาพเกี่ยวกับกระดูกและข้อกันดีกว่า
อ่า
เป็นปัญหาที่คนเป็นกันแบบเยอะมากโดยเฉพาะคนไทย
ครับพี่เกดครับ
แล้วก็มีแนวโน้มด้วยนะว่าอายุก็น้อยลงเรื่อยๆทำไมอ่ะ
เสียววาบถึงตัวเองเลย พอเมื่อสักครู่นี้เนี่ยก่อนเข้ารายการก่อนที่จะมาถึงเนี่ยนะฮะลองย่อเข่าดูยืดเข่าดู
ค่ะ อ๋อ
เอ๊ะมีเสียงก๊อบก๊อบแกรบแกรบมาแล้วครับพี่เกดครับ
อ้าวเสียงมาซะแล้วเหรอ
มันมีเสียวๆเหมือนกันนะ
มีเสียวด้วย
ครับ
บอกเลยนะว่าถ้าก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บไม่ใช่เริ่มเป็นแล้ว
ฮะ เป็นเรียบร้อยแล้ว
เป็นเรียบร้อยแล้ว เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันเป็นเสียงของกระดูกที่มันแบบชนกันอะเพราะว่าข้อของมันเนี่ยไม่มีน้ำหล่อเลี้ยง
ครับ
แล้วก็ขาดเรื่องของคอลลาเจนด้วย
โอ้โห ครับอ้าวพี่เกดอย่างนี้ผมก็เข้าใจผิดมาตั้งนานสิครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
เอ๊ะคุณผู้ชมอาจจะมีความเข้าใจผิดเหมือนผมนะครับว่าเสียงก๊อบแก๊บแก๊บแก๊บเนี่ยนะครับมันไม่เป็นอะไรหรอกมั้ง
อืม
แต่ที่ไหนได้เป็นเรียบร้อยไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรีบดูแลตัวเองนะฮะคุณผู้ชมครับเรื่องของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารก็ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคอลลาเจนสมุนไพรนะครับและอีกหลากหลายอย่างที่เราหามารับประทานได้ไม่ยาก
ใช่ แต่อย่าลืมนะว่าตัวช่วยมากมายนั้นนะมันก็มีข้อจำกัดอยู่ เพราะว่าคอลลาเจนเนี่ยผลิตมาจากเกล็ดปลา
ครับ
แล้วก็กระดูกอ่อนของปลา
อาจริง อ่า
ลองนึกภาพถ้าเราแพ้อาหารทะเล
ฮะ ครับ ใช่ครับ
หรือถ้าคนทานเจ หรือคนทานมังสวิรัติก็ทานไม่ได้เหมือนกัน
ไม่ได้เลยนะอันนี้
เห็นไหมข้อจำกัดมันค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะคะ
ครับผม
หรือว่าอ่ะเปลี่ยนทางเลือกกันไปต้มสมุนไพร
ฮะ
แล้วลองแบบกินแล้วกัน ไหวไหมคะสมุนไพร
กว่าจะก่อไฟนะครับผมกว่าจะหาฟืนกว่า
ต้องไม่ต้อง
โอ้โห
ต้มธรรมดานี่แหละ
กว่าจะหาสมุนไพรมามัดรวม้กันเป็นถุงกว่าจะต้มโอ้โหลำบากพี่เกดครับ
โอ ยากสุดคือกินนี่แหละเพราะว่ามันขม
ฮะ
ต่อให้ผสมอะไร มันก็ยังขมอยู่ดีว่าไหมเนาะ
โอ้ไม่ได้เลยนะไม่ได้เลยนะ
ค่ะ
แล้วแบบนี้แหละครับพี่เกดครับเราคุยมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยจะมีอะไรที่ตอบโจทย์เราได้อย่างครบถ้วนบ้าง
อยู่ตรงนี้แล้วค่ะสองนั่นก็คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตราไวตาเนเจอร์พลัส
อ๋อครับ
Black Sesame Oil นะคะ สูตรน้ำมันสกัดเย็นเข้มข้นจากงาดำงาขี้ม้อนและสาหร่ายนั่นเอง
เอ๊ะแต่เดี๋ยวนะครับพี่เกดครับในท้องตลาดเนี่ยนะครับมีทั้งน้ำมันงาดำน้ำมันงาขี้มอนเนี่ยเยอะแยะมากมายเลย
อืม ค่ะ
และตัวนี้มีความแตกต่างและความพิเศษยังไงฮะ
พิเศษมากๆค่ะน้ำมันงาดำตัวนี้เนี่ยนะเขาเรียกได้ว่าเป็นน้ำมันงาที่สกัดเข้มข้นแล้ววิธีการสกัดของเขาก็เป็นวิธีพิเศษด้วยสามารถที่จะทำให้น้ำมันงาดำเนี่ยดูดซึมเข้าไปในร่างกายได้ดีและมีประสิทธิภาพนอกเหนือจากน้ำมันงาดำสกัดเข้มข้นแล้วใช่ไหมก็มีส่วนผสมพิเศษเพิ่มเข้ามาด้วยนั่นก็คือน้ำมันงาขี้ม้อนและน้ำมันสาหร่ายที่ประสานสามพลังประสิทธิภาพสูงสุดนะคะที่ช่วยดูแลยับยั้งฟื้นฟูป้องกันและเสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูกและข้อเพราะฉะนั้นไม่ต้องทานเยอะค่ะแค่วันละหนึ่งซอฟเจลเท่านั้นนะคะก็จะเห็นผลได้ดีรวดเร็วช่วยบำรุงสุขภาพกระดูกและข้ออย่างเห็นผลแล้วก็ที่สำคัญไปกว่านั้นทานง่ายมากๆเพราะว่าทางด้านของ
ครับ อืมพี่เกด ครับ ครับ อ่า ครับ
softgel เนี่ยเป็น softgel จากพืชนะคะ
อ่า
ลองนึกง่ายๆ ถ้าเราทานมังสวิรัติเราแพ้อาหารทะเล
ครับ
เราทานเจ
ครับ
ทานได้หมดเลยนะ
โอ้ดีมากเลย
หรือแม้แต่คนที่ทานยายากๆบอกเลยว่าก็ทานได้เช่นเดียวกันเพราะว่าเม็ดเล็กกลืนง่ายแล้วก็ไม่มีกลิ่นด้วย
ครับ อืม ครับ โอ้โห
โอ้โหสุดยอดไปเลยนะคะ
โอ้ยอดเยี่ยมจริงๆเนี่ยนะแค่ฟังพี่เกดเนี่ยอธิบายนะก็เล่ามาเนี่ย
อ่า
อยากลองทานทันทีแล้วอยากรู้เลยนะครับว่าจะได้ผลขนาดไหนใช้เวลานานไหมและใครเนี่ยที่มีอาการแล้วเนี่ยนะครับผลลัพธ์จะเป็นยังไง
อยากลองใช่ไหม อืม อืมไม่ต้องห่วงเลยเดี๋ยววันนี้ได้รู้กันแน่นอนสำหรับผลลัพธ์เพราะว่าเราได้เชิญนะคะต้องเรียกได้ว่าเป็นผู้ที่กินจริงแล้วก็เป็นจริงๆ
ครับ ครับ
แล้วก็สุขภาพแข็งแรงแล้วจริงๆแต่ว่าอย่าลืมนะคะว่าอาหารเสริมไม่ใช่ยารักษาโรคจะต้องออกกำลังกายแล้วก็รับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ควบคู่กันไปด้วยค่ะ
อ๋อ ครับ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับผู้ใช้จริงแล้วค่ะเดี๋ยวไปพูดคุยกันเลยนะคะสวัสดีพี่พงษ์ค่ะ
สวัสดีครับพี่พงษ์ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ต้องเรียกในห้างนะ
หรอ
อืม
ต้องอยากรู้แล้วแหละว่าชีวิตการทำงานนี่ในห้างไม่ธรรมดานะเล่าเรื่องของการทำงานให้หน่อยได้ไหมคะ
ครับ อ่าครับ
ก็ตอนนี้ก็อายุผมประมาณห้าสิบหก
ครับ
นะฮะอาชีพก็รับเหมาก่อสร้าง
อ๋อ ค่ะ
ครับ
ก็ทำมาก็ประมาณสักยี่สิบห้าปีได้นะตอนนี้นะครับ
ครับ ครับผม
ค่ะ
ก็ในแต่ละวันเนี่ยผมจะต้องเดินทางไปดูแลงานต่างๆประมาณ สามถึงสี่ ที่
งานเขายุ่ง
ต่อวันนะนะ
อ่า บางสถานที่นะครับ
ค่ะ
ผมต้องขึ้นอาคารสูง สามถึงห้า ชั้นบางที่สิบชั้นก่อนหน้านี้เนี่ยมันไม่สามารถที่จะขยับอะไรได้มากนักขึ้นอาคาร
โอ้
สามถึงห้า ชั้นเนี่ยผมขึ้นไปชั้นหนึ่งต้องพัก
โอ
ครับ
้
ไม่ไหว
ฮะ
ค่ะ
บางทีต้องมือเท้ากำแพง
โอ้โห
ช่วย
โอ้โห
หนัก
ลำบากขนาดนั้นในการเดินขึ้นไปตรวจงานแต่ละครั้ง
โอ้โห
ค่ะ
ครับ
นั่งร้านนี่ไม่ต้องพูดถึงเราทำอะไรไม่ได้เลยแบบโอ้โหมัน
โอ้
มันแป๊บเดียวเหนื่อยมัน
เจ็บ บางวันนี้ แทบจะลุกไม่ไหวเลย
ฮะ
โอ้อันนี้หนักเลยนะพี่พงศ์
ต้องรวบรวมสติอย่างมากในการที่จะลุกจากที่นอนมันจะต้องค่อยๆพลิกค่อยๆโอ้โหแบบ
ครับ อุ้ย
มันล้าวไปทั้งหลัง
โอ้มันทรมานนะฮะ
นั่นน่ะสิ
ทรมานมาก
ฮะ
งั้นแสดงว่ามันไม่ได้กระทบแค่การทำงานไม่ได้กระทบแค่กิจกรรมงานอดิเรกแต่มันกระทบกับชีวิตประจำวัน
ครับ
ใช่ครับ
แล้วพี่พงษ์ทำยังไงครับได้หาอะไรมาลองรับประทานไหมครับ
ค่ะ
คือผมก็ได้ลองหาคอลลาเจนมาทานดูเหมือนกัน
อืม
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มันมีปัญหาในการพกพา
โอ้โห
อื ม
ในการรับประทานต้องมาชงดื่มเสียเวลามาก
โอ้แล้วเราต้องตรวจงานไซต์งานพี่เกด
อ๋อ บางทีไปต่างจังหวัดไง
ใช่ครับ
นายห้างไงจะมาเดินถือคอลลาเจนแล้วชงโอ้โหเก่ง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 ลูกน้องถามเอ้ยนายห้างทำอะไรอะเอา
แล้วก็
ใช่
เสียลุกอีกบางทีนะ
ใช่แล้วมีลองตัวอื่นอีกไหมคะอ่ะถ้าเกิดว่า
เลย ก็มีมีสมุนไพรแต่มันต้องเอาหม้อมาต้ม
อ่า
ซึ่งเราพกหม้อไปต่างจังหวัดไม่ได้เลย
หนักกว่าอีกนะฮะ
เสียเวลายิ่งกว่า
ไม่ใช่อ่ะครับ
รสชาติเป็นไงรสชาติสมุนไพร
อืม
โอ้โหมันทานยากมาก
ฮะฮะ
ค่ะ
สมุนไพรก็รู้อยู่แล้วมันขม
อืม
อืมทานยาก
แสดงว่าทั้งสองอย่างนั้นไม่ตอบโจทย์ทั้งคู่
<laughs> ครับ
ไม่ตอบโจทย์เลยครับ
แต่สุดท้ายมาเจอถึงตอบโจทย์ถูกไหมคะสำหรับทางด้านของไวตาเนเจอร์พลัสงาดำ
นี่ครับ ใช่ครับพกพาสะดวก ใช่ครับ
ตอบโจทย์ยังไงคะพี่
มันพกพาสะดวกเราสามารถแบ่งใส่แคปซูลไปใส่กล่องไป
อืม
อืม
ใส่ปากปุ๊บดื่มน้ำจบ
อ่า
จบเลย
ค่ะ
แล้วไม่ต้องทานเยอะ
ค่ะ
วันละหนึ่งเม็ด
เท่านั้น
เท่านั้นก็จะไม่มีอาการให้พบเจออีกเลยหลังจากที่ผมทานมา
อ๋อ ก็แสดงว่ามันตอบโจทย์ทั้งสามารถทานได้อย่างต่อเนื่องรวมไปถึงเรื่องของการพกพาก็สะดวกด้วย
ครับ
สะดวก
โอ้โห
กินก็ง่ายขึ้นด้วย
ครับ ง่ายครับ
ถามตรงๆนะพี่พงษ์ใช้ระยะเวลานานไหมครับผม
ประมาณหนึ่งเดือน
ครับ
อืม
อาการปวดบวมเสียวไม่มีเลย
อืม
ผ่านมาสี่เดือนแล้วผมยังไม่เกิดอาการเสียวเสวอะไรเลยไม่มีอีกเลยหมดกังวล
โอ้โหดีดี อือหื
เออ
อ
ตื่นมาสดชื่น
ลุกได้สบาย
ลุกได้สบายไปทำงานหายห่วงเดินขึ้นอาคาร สามถึงห้า ชั้นนี่สบายๆไม่ต้องพักกลางทาง
คุณผู้ชมมันจะสงสัยอยากพิสูจน์ไหวจริงหรือเปล่านั่งร้านปีนสี่ห้าชั้นอะไรของเขาเนี่ย
ค่ะ จริงอยากรู้มาก
เดี๋ยวเราจะปีนโชว์ให้ดูเลยนะครับ
อันนั้นนั่นนะ
ถ้าพร้อมแล้วไปเลยค่ะทางด้านนู้นเลยค่ะอยากเห็นแล้วค่ะเอาละค่ะถึงเวลาแล้วค่ะอยากจะรู้ว่าทำได้จริงหรือราคาคุย
ได้เลย
อ่า
เออพี่พงษ์พร้อมไหมคะ
เลยครับ
พร้อมครับสายนำปุ๊บเรามาดูเลยครับว่าเราจะขึ้นยังไง
สายน้ำ
ครับ
ต้องเกาะไว้อย่างนี้ด้วยนะคะ
นี่นะครับ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พงษ์
อืม อ่าไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
โอ้
เอ๊
นี
ย
่
โอ้ย
นี่นะครับ
เดี๋ยวในห้างเราไม่ได้ราคาคุยแล้วก็ทำได้จริงๆนะฮะ
นี่นะครับขึ้นได้นะครับ
คือถ้าข้อไม่แข็งแรงหรือว่าแบบสุขภาพไม่ดีจริงๆอ่ะมันลำบากนะแล้วแต่ละอันเนี่ยเล็กกระปิ๊ดนึงอย่างเงี้ยโอ้โหทดสอบความแข็งแกร่งสุดๆใช่
โอ้โห อันนี้แค่ชั้นเดียวนะปกติเขาปีนสี่ห้าชั้นเห็นปีนชั้นเดียวได้ขนาดนี้ไม่สงสัยหายสงสัยแล้วว่าทำได้จริงๆครับ
ถูก ใช่ค่ะแต่ว่าก็ต้องย้ำเนาะว่าอาหารเสริมนะคะ
ครับ ใช่ครับ
ไม่ใช่ยารักษาโรคก็ต้องทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะรวมไปถึงเรื่องของการออกกำลังกายก็ต้องควบคู่กันไปด้วยเห็นผลลัพธ์แบบนี้แล้วบอกเลยว่าอย่าดูเพลินนะเพราะว่าทีมงานกระซิบบอกมาแล้วนะคะสำหรับไวต้างาดำตอนนี้นะคะไปแล้วค่ะยี่สิบเซตแล้วนะคะตอนนี้เหลือแค่สามสิบเซตเท่านั้นเพราะฉะนั้นต้องรีบโทรกันเข้ามาเลยค่ะ
จริงๆอืม ฮะ โอ้โห ใช่แล้วนะคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าไวต้างาดำนะครับมีประสิทธิภาพมากจริงๆแต่คุณผู้ชมอยากทราบไหมครับว่าไวตางาดำมีประสิทธิภาพมากขนาดไหนตอนนี้ครับผมมีทีมวิจัยมาไขความลับให้ฟังไปชมกันเลยครับ
ส่วนใหญ่เวลาเกิดภาวะข้อเสื่อมคนจึงนิยมที่จะรักษาเพียงแต่ข้อเสื่อมเพียงอย่างเดียวเพราะว่าเห็นผลได้เร็วกว่าซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาเพราะว่าเมื่อข้อเสื่อมดีขึ้นแต่โครงสร้างหลักอย่างกระดูกเนี่ยทรุดลงสุดท้ายก็จะกลับมาเป็นอีกนะคะนั่นจึงเป็นที่มาว่าทำยังไงที่จะทำให้เราสามารถดูแลกระดูกแล้วก็ข้อเสื่อมได้อย่างยั่งยืนรวดเร็วแล้วก็เห็นผลโดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องรับประทานในปริมาณที่มากขึ้นจนเกิดเป็นเทคโนโลยีการสกัดเย็นนะคะจากสมุนไพรในรูปแบบของน้ำมันนะคะเพราะว่าจะทำให้ได้สารสกัดที่มีปริมาณที่เข้มข้นกว่ามีสารอาหารครบถ้วนกว่ารับประทานง่ายกว่าในปริมาณที่น้อยกว่าแถมยังเห็น ผลได้ดีกว่า สารสกัดเหล่านั้นได้แก่นะคะ ตัวแรกเลยน้ำมันงาดำนะมันจะอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ จะช่วยบำรุงให้กระดูกเนี่ยแข็งแรงนะคะ ป้องกันความเสี่ยงต่อการเกิดโรคกระดูกพรุนค่ะ สารสำคัญตัวที่สองน้ำมันงาขี้ม้อนเนี่ยมีกรดไขมันไม่อิ่มตัวนะคะ ก็คือโอเมก้าสามแล้วก็โอเมก้าหก กรดไขมันไม่อิ่มตัวในร่างกายไม่สามารถสร้างขึ้นเองได้ นอกจากนี้ยังมีวิตามิน อี เนี่ยทำหน้าที่ซ่อมแซมกระดูกไม่ให้เปราะหรือแตกง่ายค่ะ น้ำมันสาหร่ายหรือ algae oil นะคะ จากสาหร่ายทะเล อุดมไปด้วยแคลเซียมธาตุเหล็ก ฟอสฟอรัส ไฟเบอร์ โฟเลต แมกนีเซียม แล้วก็ไอโอดีนจำนวนมากเลยนะคะ มีส่วนสำคัญในการบำรุงกระดูก แล้วก็มีฤทธิ์ในเรื่องของการต้านอักเสบด้วยค่ะ คือน้ำมันสกัดเย็นทั้งสามชนิดเนี่ยผ่านกรรมวิธีด้วยการสกัดเย็นแบบพิเศษนะคะทำให้คงคุณค่าของสารสำคัญนะคะ อุดมด้วยสารอาหารที่จำเป็นต่อกระดูกและข้อต่อ เพียงพอที่จะดูแลภาวะข้อเสื่อม แล้วก็การอักเสบเนี่ยไม่ให้ลุกลาม ฟื้นฟูกระดูกและข้ออย่างได้ผลนะคะ ป้องกันไม่ให้เกิดภาวะซ้ำซ้อนเมื่อทานอย่างต่อเนื่องนะคะ แถมยังเสริมสร้างนะคะความแข็งแรงของกระดูกให้ยั่งยืนนะ ที่สำคัญนะคะ ทานเพียงแค่เม็ดเดียวเอง เห็นผลชัดเจนรวดเร็ว ไม่ต้องทานในปริมาณที่มาก ที่สำคัญสิ่งที่เราบรรจุสารสกัดเอาไว้เนี่ยมันเป็น softgel นะคะ คือ softgel ของเราเนี่ยทำจากพืช จะมีประสิทธิภาพเหมาะสมในการเก็บกักสารสำคัญนะคะ สามารถแตกตัวได้ดีในร่างกายนะคะ เมื่อรับประทานเข้าไปทำให้ร่างกายไม่ต้องทำงานหนักจากการพยายามที่จะย่อยแคปซูลหรือ softgel นั้นเนี่ยนะคะ ซึ่งเหมาะอย่างยิ่งเลยสำหรับคนสูงอายุ โดยเฉพาะคนที่เป็นมังสวิรัติหรือเจเนี่ยก็รับประทานได้ทุกวันเลยค่ะ
และวันนี้ครับคุณผู้ชมครับเรายังมีผู้ที่รับประทานผลิตภัณฑ์ไวตางาดำนะครับทานกันทั้งครอบครัวเลยครับมาพูดคุยถึงประสบการณ์ของเขาด้วยขอต้อนรับนะครับคุณแม่หนูและคุณแพรวนะครับสวัสดีครับ
สวัสดี ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เกด
สวัสดีค่ะ
หน้าตาสดใสมากจริง
ค่ะ
จริงๆเนาะคือถ้าเกิดว่าไม่บอกว่ามีปัญหานี่เราก็คิดว่าแข็งแรงไม่ได้เจออะไรมางั้นขอทราบถึงปัญหาได้ไหมคะให้คุณแม่เล่าหน่อยว่าปัญหาที่เจออะไรบ้างค่ะ
ๆครับ ฮะ อืม ครับ
ค่ะคือก็เริ่มมีอาการเสียว แล้วก็เวลาเดินนี่ก็เริ่มปวดตามข้อตามเข่า เพราะว่าช่วงนี้เลี้ยงหลาน
อ๋อ
อืม
ก็เลยไปปรึกษาคุณหมอ
ค่ะ
คุณหมอบอกว่าข้อเข่าเริ่มเสื่อม
ครับ
อืม
แล้วก็กระดูกก็เริ่มบางลง
อ๋อ
เอ่อรูปร่างก็เริ่มเปลี่ยน
ครับ
ค่ะ
ตอนสาวๆคุณแม่ตัวตรงนะ
อ่
ค่ะ
หุ่นดีเลย
า
เออ
แล้วเสร็จแล้วตอนเนี้ยหลังก็เริ่มค่อม
อืม
โอ้
เวลาเดินไปไหนมาไหนบางทีก็เริ่มรู้สึกว่าไปไหนมาไหนไม่ค่อยสะดวกละ
โอ้อย่างที่คุณแม่เล่าให้ฟังนะพี่เก๋นะคุณผู้ชมว่าเราจะสังเกตวัยสูงอายุ
ค่ะ อืม
หลังเขาเริ่มค่อมเอาเป็น
ใช
ใช่เป็นทุกคนจริงๆนะพอส่วนสูงเท่านี้พออายุมากขึ้นก็จะส่วน
เพราะอ๋อค่อม่อ๋อใช่
งอ
สูงน้อย
โอ้
ลง
ลงเพราะหลัง
นึกภาพออกเลย
ใช่
คุณหมอก็บอกว่าก็เป็นแบบโรคแบบเหมือนกระดูกอะค่ะข้อเข่าเสื่อมอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นแบบโรคกระดูกเสื่อมคุณหมอก็ให้แบบเป็นยาแก้ปวดมาแล้วก็จะมีพวกแบบสเตียรอยด์ด้วยช่วงที่แบบปวดหนักๆมันก็ช่วยได้นะคะแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็มีแบบพวกแคลเซียม
ค่ะ
แต่คุณหมอบอกว่าช่วงแรกๆยังไม่อยากให้แบบทานพวกอาหารเสริมอะไรเงี้ยเพราะว่าอยากที่จะแบบกำหนดโดสของยาก่อน
อืม ค่ะ
แล้วพอเอ่อได้ช่วงหนึ่งแหละคุณหมอก็แนะนำบอกว่าเนี่ยให้ลองไปแบบดูพวกอาหารเสริมอะไรต่างๆเงี้ยให้
อืม
ครับ
คุณแม่ลองเราก็แบบโอ้คราวนี้สารพัดเลยสรรหาเลยที
ค่ะ
อืม
เดียวอืม
ไปเจออะไรยังไงบ้างเล่าให้ฟังบ้างสิคะ
แรกๆเลยคือให้กินคอลลาเจนค่ะแต่ว่า
ค่ะ
ยาก
โอ้แม่ก็ไม่ชอบ
กลิ่นแรงมันต้องมานั่งชง
ครับ
แล้วก็มีกลิ่นคาว
ค่ะ
อืม
เอ่อคุณแม่ทานเจ บางทีมันเป็นปลา มันก็ทำให้ทานได้ไม่ต่อเนื่อง
ครับ
เพราะว่าต้องมีการหยุดบ้างอะไรบ้าง มันก็อาจจะไม่ส่งผล
ค่ะ
ฮะ
แล้วส่วนสมุนไพรต้องทานต่อวันหลายเม็ด
ค่ะ
ครับ
คุณแม่ทานยายากมาก
มีแบบต้มด้วยใช่ไหมคุณ
ใช่ต้มก็ไม่ไหวอะค่ะไม่สะดวกและกลิ่นแรงทั้งขมทั้งแบบหลายอย่างอะ
ค่ะ
คือถ้ากลิ่นคอลลาเจนไม่โอเคอะสมุนไพร
ค่ะไม่สะดวก
สมุนไพร
ไม่ต้องพูดถึงแล้วฮะ
ใช่
ยาเป็นเม็ดก็ยากด้วยใช่ไหมคุณแม่
ยากค่ะเพราะว่าไม่ไม่ค่อยชอบทานยาแต่อันนี้โอเคเลยค่ะเพราะเม็ดเดียว
อืม
อ่า
อืม
แล้วก็ที่สำคัญทำมาจากพืช
อืม
ค่ะ
อ่า
ทำให้เวลากินเจหรือว่าจะกินมังอะไร
ครับ
เทศกาลทุกเทศกาลเราสามารถทานได้หมด
ครับ
แล้วพอทานเข้าไปแล้วเรารู้สึกว่ามันเห็นผลเร็วกว่า
เออ
ค่ะ
ที่เราเคยเคยทานมาลดปวดลดบวมได้ดีมากเลย
อืม แล้วก็ต้องเลี้ยงหลานซึ่งหลานหลานชายก็คือลูกของคุณแพรว
ใช่
ลูกของน้องชายค่ะใช
เอาลูกของน้องชาย่
ค่ะ
เดี๋ยวนี้นะคะไม่อุ้มหลานอย่างเดียวอีกมือหนึ่งอุ้มหมาด้วย
อะไร
โอ้ไม่ธรรมดา
โอ้โหดีจังเลยอ่ะ
เห็นได้ข่าวว่านอกจากแม่ทานแล้วเนี่ยคุณแพรวก็ทานด้วยเพราะอะไรถึงทานเพราะตัวเราไม่ได้เป็นนี่
ใช่ค่ะ คือตอนแรกเห็นแม่ทานแล้วก็รู้สึกว่าเออแบบอาการมันดีขึ้นแล้วพอหลังๆมาแบบเวลาพอไปทำงานต่างจังหวัดอะค่ะนั่งรถนานๆเดี๋ยวนี้มันปวดเข่าอะ
อ๋อ
ครับ
ยังเล่าให้แม่ฟังเลยว่าแบบโอ้เดี๋ยวนี้เป็นอะไรไม่รู้
เฮ้ยคุณดูอายุเพิ่งสิบหกเองนะฮะยังดูไม่น่าปวดเข่า
อื มเอาไปเลยสามกระปุกค่ะ โอ้สามสิบสองแล้วอ่ะจริงเหรอ
แล้ว เฮ้ยแต่ผมบอกว่าอาการนี้มันมาเร็วเหมือนกันนะ
ใช
เออคืองงเหมือน่กันคือเมื่อก่อนคือนั่งไกลแค่ไหนก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรเดี๋ยวนี้
เป็นไร
ครับ
คือแบบปวดจนแบบสงสัยตัวเองเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยเออเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เป็นอะไร มีแบบลงรถแล้วก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บมีไหมคะ
ครับ
มีบ้างนะบางช่วงค่ะเดินเดินไปรู้สึกแบบขาอ่อนอะ
ค่ะ อ๋อ
นึกออกไหมคะเดินเดินแล้วเหมือนแบบ
จู่ๆก็ขาอ่อนไปเอง
หมดแรง
ใช่ใช่ใช่คราวนี้ก็แบบแม่ขอลองขอลองกินบ้างขอลองทานบ้าง
อุ้ย อ๋อลองทาน
ก็รู้สึกว่าดีขึ้นแล้วมันช่วยเรื่องแบบเวลานอนหลับด้วยนะ
นอนหลับ
อ๋อเห
เหรอ
หลับ
หลับ
รอฮะ
ได้ดีขึ้นหลับสนิทขึ้นแล้วก็ตื่นมาก็รู้สึกแบบสดใสกระฉับกระเฉงขึ้นด้วย
ได้ลึก ค่ะ
อุ้ย
เออที่สำคัญที่บ้านคุณพ่อก็ชอบมากด้วย
อ๋อเหรอฮะ
คุณพ่อชอบแบบเรื่องอาหารเสริมอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้ว
ค่ะ
โอ้อย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไม่ได้เกริ่นไปเลยว่าทานทั้ง
อืม
ใช
ครอบครัวจริ
่
ใช่
งๆนะครับ
แน่นอนคุณผู้ชมต้องแสดงความยินดีกับทั้งสองท่านนะคะที่ได้พบผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้นะคะกับไวตางาดำนั่นเองสูตรน้ำมันสกัดเย็นเข้มข้นจากงาดำงาขี้ม้อนและน้ำมันสาหร่ายนะคะที่ช่วยให้สุขภาพแข็งแรงอย่างนี้แต่ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านด้วยที่วันนี้นะคะคือเป็นจริงๆ
ครับ
อืม
กินจริงๆและเห็นผลดีจริงๆแล้วก็มาบอกคุณผู้ชม
ครับ
ค่ะ
ให้แบบได้รู้ด้วยสำหรับเคล็ดลับดีๆแบบนี้ขอบคุณคุณแพรและคุณแม่หนุ่มนะคะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ